ใช่แล้ว
มีบุญให้มีบุญให้มีบุญให้มีลาภให้มียศได้เพิ่มยศมีอำนาจวาสนามีวรรณะมีความสุขมีชื่อเสียงเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย ให้มีบุญให้มีบุญให้มีบุญให้มีลาภให้มียศมีอำนาจวาสนามีวรรณะมีความสุขมีชื่อเสียงเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย ให้มีบุญให้มีบุญให้มีบุญให้มีลาภให้มียศมีอำนาจวาสนา มีวรรณะมีความสุขมีชื่อเสียงเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย
เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะได้เข้าสู่ในลำดับขั้นตอนพิธีการตามกำหนดการซึ่งได้นำเรียนในส่วนเบื้องต้นไปแล้วนั้น มหาสุวรรณปฏิมากรหลวงพ่อทองคำ องค์พุทธปฏิมาที่ประดิษฐานภายในพระมหามณฑป เฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษา วัดไตรมิตรวิทยาราม เขตสัมพันธวงศ์กรุงเทพมหานครในการอธิษฐานจิตไม่ว่าจะเป็นพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรมุนี วัดสุทัศน์เทพวรารามกรุงเทพมหานครพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวัชราจารย์ วัดกระโจมทองจังหวัดนนทบุรีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสมุทรวชิรโสพลหรือหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามพระเดชพระคุณพระวชิรญาณอธิโชติวัดพุทธไทยสวรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาท่านพระครูวิสุทธิสมุทรกุล หลวงพ่ออนันต์วัดบางพลีน้อยจังหวัดสมุทรปราการและพระสงฆ์จตุรวัตร สวดพุทธาภิเษกจากวัดสุทัศน์เทพวรารามซึ่งขณะนี้นั้นพระสงฆ์จตุรวัตรนั้นได้เมตตาเดินทางมาถึงณพระมหามณฑปเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษาวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าสู่ภายในพระมหามณฑปแล้วนะครับ ซึ่งทั้งหกรูป จะได้เมตตาในการอธิษฐานจิตนะครับ พุทธาภิเษกังโรคะมังคะลัง วิปติปฏิภายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพโรควินาสายะพุทธาภิเษกังโรคะมังคะลัง
มันตา จักวาเรสุ อัตราคชัน ตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสะ สุนันตุสัพพโม คทัง
สัจ วะเจนะโหตุเตชยมังคลัง ทิเมสรณังอาญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังคลังยังเกจิเวตังอิตวาหุรังวาสาเกสุวายังรัตนังปณิตังนโนสมังอาทิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเตรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยถาจกาสักยมุนีสมาธิโยนะเตนะธัมเมนะสมาธิเกติธัมปิธั ซึ่งหลังจากที่ท่านเจ้าคุณสมเด็จได้ดับเทียนชัยเทียนมหามงคลเป็นที่เรียบร้อยซึ่งขณะนี้ก็กำลังโปรยดอกไม้และประพรมน้ำพระพุทธมนต์บนพระพุทธสุวรรณบวรนครบาลพระพุทธรูปประจำสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อตลอดทั้งเหรียญ พระพุทธสุวรรณบวรนครบาลรุ่นมหาบารมีในการครั้งนี้ด้วยนะครับ นอกจากท่านเจ้าคุณสมเด็จจะเมตตาในการนั่งอธิษฐานจิตแล้วพระเถราจารย์ไม่ว่าจะเป็นพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรมุนี รองสมเด็จพระราชาคณะเจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพวรารามพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวัชราจารย์วิปัสสนา หลวงพ่อสุทัศน์วัดกระโจมทองจังหวัดนนทบุรี พระเดชพระคุณพระสมุห์วชิรโสภณวิปัสสนาหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงคราม พระเดชพระคุณพระวชิรญาณวิปัสสนาหลวงพ่ออธิโชติวัดพุทธไทยสวรรค์จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและท่านพระครูวิสุทธิ์สมุทรคุณหลวงพ่ออนันต์วัดลาดีน้อยจังหวัดสมุทรปราการได้ นั่ง อธิษฐานจิตไทยธรรมแด่พระสงฆ์เจตุรวัตรจากวัดสุทัศน์เทพวรารามซึ่งได้สวดคาถาพุทธาภิเษก
เชิญท่านนะท่านท่านท่านเข้าประจำตำแหน่งเลยครับเดี๋ยวจะได้ถวายไทยธรรมเลยครับ
ขออนุญาตเรียนเชิญคุณเอกทัศน์พรประภา
เออเดี๋ยวก็ยืนคอยอยู่
ประธานกกตร
เดี๋ยวก็โอเคในนี่ก่อนทำหน้าที่
สนทองหล่อ และท่านที่สอง
ได้เร็วจะได้กูเร็วเดี๋ยว
พันตำรวจเอกพิรัตน์สุวรรณโน
อาจารย์ให้มาแล้ว
ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลลุมพินี ท่านที่สามคุณแม่สมพรอมราพิทักษ์
มี
ซึ่งเป็นคุณแม่ของท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อนะครับและท่านที่สี่ขอเชิญพันตำรวจเอกพันษาอมราพิทักษ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อทั้งสี่ท่านนะครับ ได้ถวายไทยธรรมแด่พระสงฆ์เจตุรวัตรจากวัดสุทัศน์เทพวรารามซึ่งได้สวดคาถาพุทธาภิเษก ครับก็จะเป็น แล้วเชิญกลับยังที่นั่งในตลอดนะครับ
เอาวางไว้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าของก็มาเอาไปเอง
ให้มีบุญให้มีลาภให้มีบุญอำนาจวาสนามีวันนะ
ขอเทียน
มีความสุขมีชื่อเสียงเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย
คณะเจ้าวาดวัดสุทัศน์เทพวรารามกรุงเทพมหานครพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวัชราจารย์วิปัสสนาวัดกระโจมทองจังหวัดนนทบุรีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสมุห์วชิรโสภณวิปัสสนาหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามพระเดชพระคุณพระวชิรญาณวิปัสสนาหลวงพ่อสมโชติวัดทุ่งไผ่หลวงจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและท่านพระครูวิสุทธิ์สมุทรคุณหลวงพ่อคณาวัดบางพลีน้อยจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยพระสงฆ์เจริญวัดจากวัดสุทัศน์เทพวรารามมีท่านอาจารย์ดรพระมหานะครับ ท่านเป็น ประธานในการนำสวด คาถาพุทธาภิเษกด้วยนะครับท่านดรมหาวรวิทย์สิงห์โต พร้อมด้วยคณะสงฆ์จากวัดสุทัศน์เทพวรารามที่สวดนี้ พุทธาภิเษกในวันนี้ด้วยนะครับ
ฝนตก
ท่านท่านเจ้าคุณได้เมตตาทัศนศิษยานุศิษย์ได้ เก็บภาพบรรยากาศในพิธีมหาภิเษกพระพุทธสุวรรณบวรนครบาล จากพระพุทธรูปประจำ
กลางให้กลัวก็จะเป็นอะไร
ไปส่งหน่อย